เรามา เรียนรู้ ธรรมชาติของตัวเอง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเรียนรู้สิ่งอื่นเลย เพราะเราไปเรียนรู้สิ่งอื่นมาเนิ่นนานแล้ว เราไม่เคยเข้ามาเรียนรู้ธาตุต้นกำเนิดของตัวเองเลย กลับบ้านกันได้แล้ว เข้ามารู้ข้างใน เพราะข้างในนี้เขาบริสุทธิ์เหลือเกินรอแค่การค้นพบ ใครค้นพบก่อนคนนี้คือนักปราชญ์เป็นปราชญ์ผู้เลิศผู้ประเสริฐที่สุด มีเยอะมากที่ได้ประจักษ์ต่อธาตุต้นกำเนิดแล้ว เยอะมากที่ได้เจอแล้วพ้นแล้วไม่ ทุกข์อีกต่อไปแล้ว ไม่กลับมาเกิดเป็นอะไรอีกแล้วไม่ได้เกิดมาเป็นสัตว์ให้เขากินแล้วก็ทุกข์เสียใจที่เขาทำลายเราเขามากัดเรากินเราทำร้ายเราด่าทอมันจะไม่มีแล้ว ในธาตุอันบริสุทธิ์นั้น ไม่ต้องแย่งอะไรกัน ไม่ต้องหาอะไรเพราะไม่มีรูปร่าง ไม่มีทุกข์ใดๆเลย มีแต่ความบริสุทธิ์ ใส บริสุทธิ์มาก เรียกว่ามีแต่ความ สุขที่ยิ่งกว่าความสุขในโลกหรือในสมาธิสมาธิที่เราว่ามีความสุขมากใช่ไหม สมาธินี่เตะทิ้งไปเลยไร้ค่าเลย สมาธิทั้งหลายที่โลกใบนี้เขาอยากได้กันไร้ค่าเตะทิ้งไปเลย มันเขาเรียกว่ามันเป็นยิ่งกว่าความ